สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแพ็คพัสดุนะคะ ลูกค้าคนแรกนะคะ จากจังหวัดราชบุรีนะคะ ของที่สั่งนะคะ ก็จะมีปังแผ่นเป็ด3ชิ้นค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นปังแผ่นหน้าตลก2ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นหน้าหมีภูกับหน้าแพนด้าแลบลิ้นนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีเป็นแพนเค้กโดนกัดนะคะ3ชิ้นนะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นแพนเค้กไม่โดนกัดนะ แล้วก็เป็นบันราดซอสแบบมินินะคะจำนวน3ชิ้นค่ะ ค่ะแล้วก็จะเป็นโดนัทนะคะจำนวน4ชิ้นนะ ก็จะมีเป็นพอนูลิง2นะคะ แบบหัวใจ1นะ แล้วก็แบบวงกลม1นะคะ ค่ะแล้วก็จะมีเป็นพายสับปะรดนะคะ แล้วก็เป็น บันราดซอสแบบนี้นะคะ แล้วก็ไอศครีม2สกู๊ปจำนวน2ชิ้นค่ะ พิซซ่าผลไม้นะคะ ถั่วสีชมพูค่ะปลาไทยกิสีชมพูค่ะ ขวดนมสีชมพูค่ะ แล้วก็เป็น มันฝรั่งนะคะ แล้วก็เป็นเห็ดค่ะ แล้วก็เมลอนบันนะคะ ของที่สั่งนะคะ ปังแผ่นนะคะจำนวนอีก3ชิ้นนะ จะเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็จะเป็น medium bun นะคะ ทั้งหมด6ชิ้นนะ เป็นแบบซอสราด2ชิ้นนะคะ แล้วก็แบบแพนด้านะคะบัวชมพู แล้วก็แบบกูเดทามะค่ะ อันนี้ก็แบบซอสราดค่ะ แล้วก็เป็น medium marshmallow นะคะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ค่ะลูกค้าคนต่อไปนะคะ จากจังหวัดจันทบุรีนะคะ ของที่สั่งนะคะ ก็จะมีเป็นปังก้อนราดซอสแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นเมลอนบันนะคะ แล้วก็เป็นข้าวโพดค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ